สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ไผได้เบิ่งแน่นอลูกสาวเฮาไปหาหลวงปู่สุขอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งว่าหลวงปู่สุขว่าเว้าหยังแหน่บอกหยังกับลูกสาวเฮาแหน่ไปได้เบิ่งแน่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสักหน่อยหนึ่งเด้อครับ ว่าหลวงปู่สุขบอกหยังบอกกล่าวหยังกับลูกสาวเฮาอ่าไปไปไปเบิ่งก่อนครับหน่อยหนึ่งจังไดก็ขอ พ่อเอกมาแน่เด้อหน่อยหนึ่งเด้อมามาเปิดแห่เป็นการที่ซื้อเว้าตอนนะหน่อยหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งขออนุญาตแน่เด้อครับพ่อเอกเอ้ย <laughs> ไปไปเบิ่งหน่อยหนึ่งครับ
เออ โสทิโวโหตุ พนม ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ ลูกหลาน ผู้ใจบุญ ใจเป็นกุศลทุกท่านทุกคนผู้มีเกียรติ ดังนั้นวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันมงคล สำหรับญาติโยมลูกหลานทุกคนได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนหลวงปู่ถึงวัด ป่าแสนสุข อำเภอหนองบุญมาก ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับญาติโยม และผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน นานทีปีครั้ง เราจะได้เจอ จะได้พบกัน อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากนักยากหนา แต่ก็อาจเรียกว่าปุพเพนิวาส อาจจะเป็นชาติปางก่อน ทุกท่านทุกคน จะได้ร่วมกันทำบุญทำกุศล ร่วมกับอาตมา จึงได้มาพบ มาปะ มาร่วม เห็นหน้าเห็นตา เห็น รูปเห็นร่าง พูดจาปราศัยสนทนา ด้วย ดีในชีวิต อันนี้ ดังนั้น อาตมา ก็ขอฝากความ คิดถึงไป ยัง ญาติโยม และผู้มีเกียรติใจบุญใจกุศลทุกท่าน ขอให้ทุกคน จะเป็นวงดนตรี หรือ ลำอะไรก็แล้วแต่ ที่หนูหนู ลูกหลาน ได้ทำการแสดง ได้ทำการ ตามหน้าที่ที่เราเรียนฝึกฝนฝึกฝนมา ก็ขอให้ทำไป ทำไปเขาจะพูดยังไงก็ช่าง เขาจะว่ายังไงก็ช่าง <coughs> เขาจะ ว่าด่าเรายังไงก็ช่าง เราก็ถือว่า เฉยไป คนที่ไม่ถูกนินทาว่ากล่าวไม่มีเลยในโลก ไม่มี แม้แต่ <coughs> จะว่าแต่ญาติโยมเลยแม้แต่อาตมาก็เขาก็ว่าคือกัน แต่ก็เฉยไป เขาจะว่ายังไงก็ทางเขา เขาจะ ยังไงยังไงก็เราก็อยู่ไปเฉยไปทำไปตามหน้าที่ของเรา สิ่งไหนที่มันไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม เราก็แสดงไปเล่นไป ทำไปตามหน้าที่ของเรา จะมีโอกาส ก็ทำบุญให้ทานเพราะเราเป็นผู้ถือศาสนาพุทธ เราก็จะทิ้งบุญไม่ได้ บุญเป็นชื่อของความสุข <coughs> คนเราถ้ามีความสุขแล้วก็สบาย ไม่ใช่จะไปว่ามีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ถ้าลองไปอยู่ชั้นเจ็ด ให้น้ำเกลือ ก็ไม่มีความสุข ความสุขมันอยู่ที่ ใจของเราตัวของเรา ทำถูกกฎหมาย ทำถูกศีลธรรม ทำถูก ในทางที่ดี สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาจะเป็นปัจจัยเงินทองงานการอะไรก็แล้วแต่ เพราะเราทำดีทำถูก ของเหล่านั้นเป็น
เป็นยังไงครับได้เบิ่งแล้วภูมิใจบ่ครับ ภูมิใจกับลูกสาวเฮาบ่ครับ โอ้ยเนาะมัน สะอ่อนแห้งแต่โม หลวงปู่สุขเนาะฮักแพงเอหลาเฮาหลาย บาดแนะนำเว้าทางแบบให้พร ให้พรนี่แบบให้พรแบบบ่แม่นว่าบ่คือแบบว่า ไอ้หลวงปู่เป็นสูงแล้วเดะ ให้พรแบบว่าหลวงปู่แบบว่าอยู่ต่ำนะครับเพราะหยังผมถึงบอกจังซั่นเพราะเพราะว่าหลวงปู่ยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา คำว่าที่คนที่ยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานี่มันต้องคนเฮาต้องต่ำกว่าเด้ สมมุติว่าผมเนี่ย ที่สิให้พรพ่อจั่งซี้ ผมต้อง ขอแบบว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องรักษาไอ้พ่อไอ้แม่จั่งซี้นะครับ บ่แม่นว่า สิว่าว่าให้จั่งซั้นจั่งซี้เด้อครับ คือขอแบบนั้นบ่แม่นว่าเราสิบอกว่า ขอให้พ่อให้แม่มีความสุขเด้อจั่งซี้บ่แม่นเดะครับ คือเวลาเราสิเว้ากับพ่อแม่น่ะเราต้องบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้เดะครับ ให้ปกป้องรักษาคุ้มครองแม่จั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ก็คือคือหลวงพ่อปู่สุขนี่หลวงปู่สุขนี่บอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดำเทวดาจั่งซี้ คือความรู้สึกของเบิ่งล่ะคือหลวงปู่สุขเขาอยู่ต่ำกว่าจั่งซี้นะ เขาก็ต้องแบบเอิ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้นะครับ ผมเว้าถูกบ่ครับ ในความคิดของผมเนี่ย ผมคิดว่าจั่งซี้เดะ คือผมจะให้พรผู้ใหญ่เนี่ย ผมต้องเออให้แบบว่าเอิ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้ คันผู้ต่ำกว่าเนี่ยเราก็ก็บ่บ่บ่เป็นหยังครับ ก็ขอให้มีความสุขเด้อจั่งซั้นจั่งซี้นั่นก็คือผู้ต่ำกว่า คันผู้สูงกว่าเนี่ยเราสิส่วนมากเราก็สิให้พรผู้ใหญ่เราก็สิยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจำไว้เลยครับมันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วครับ การเราสิให้พรผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องยกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จั่งซั้นจั่งซี้เราบ่บ่เว้าให้เองให้ให้เองนะคือมันบ่ถูกต้องครับ เนี่ยกลายเป็นว่าเบิ่งหลวงปู่สุขแล้ว คือเขาอยู่แบบว่า เขาบ่ได้อยู่สูงอะ เขาบ่แม่นคือบ่แม่นเกจิอะให้พรอีหล่าอุ๋งอิ๋งเรานี่ยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแบบโอ้ย ฟังแล้วมันภูมิใจครับ ภูมิใจแบบว่าท่านให้เกียรติลูกลูกสาวจั่งซี้ให้เกียรติอีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้เบิ่งจั่งใดก็โอ้ความรู้สึกนี่มัน สุดยอดครับ ฟังแล้วมันมีความสุข มีความสุขอีหลีครับก็บ่อยากเว้าหยังหลายครับ ก็ฟังก็เบิ่งก็ไปเบิ่งเด้อครับในช่องของไอ้พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ ไปเบิ่งช่องนั้นเลยครับถ้าใครไปบ่ว่าท่านไปเบิ่งครับสิช่องนั้นสิเบิ่งแล้วมันสิจบเลยครับ แต่ช่องผมนี่สิยกมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างหน่อยหนึ่งเด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับหวัดดีครับ